KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
คุณผู้ฟังเคยคิดไหมคะว่าในขณะที่เราใช้ชีวิตของเราอยู่เนี่ยนะคะคนแวดล้อมรอบตัวเราซึ่งเขาก็ใช้เวลานะคะใช้นาทีเดียวกับเราเนี่ยค่ะแต่ละคนเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่แบบไหนยังไงบ้างนะคะมีงานเขียนเล่มหนึ่งค่ะของคุณงามพรรณ เวชชาชีวะนะคะเขาได้จำลองสถานการณ์ของตัวละครที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน เวลาเดียวกันนะคะแต่ว่ามีชีวิตที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะคะเป็นงานเขียนที่น่าสนใจมากนะคะ เราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยในอ่านเล่นเป็นเรื่องกันค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง
ต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเรา3คนค่ะบัวพันควายค่ะ
หนูแสนแสบค่ะ
และวันคลองสานค่ะ
อ๋อนึกว่าจะไปอยู่
วันนี้เราอะไรฮะจะไปอยู่
สบายกัน
เนี่ยเราอยู่กัน3คนใน
ค่ะ
พื้นที่เดียวกันเห็นไหมเวลาเดียวกัน
เออ ใช่
แล้วคุณผู้ฟังก็อยู่กับเรา
ใช
ค่ะ
แต่เราไม่รู้เลยว่าคุณผู้ฟังอ่ะอยู่ที่ไหนทำอะไร
่
อื
ในเวลาที่
อยู่ซอยไหน
เราอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะค่ะ
วันนี้เราเขียนเอาหยิบเอาหนังสือที่ชื่อว่า824นะคะเป็นนวนิยายจากนักเขียนซีไรต์ค่ะคุณงามพรรณ เวชชาชีวะ
โอ้แค่ได้ยินชื่อก็รู้เลยว่า
อืม ค่ะ
นิยายจะเป็นแบบไหนนะ
อืม
เป็นนิยายที่แบบว่า
ไม่แต่สำหรับพี่วันรู้สึกงานเขียนอันนี้เกินคาดนะ
จริงเหรอ
อืม คือปกติจะสำหรับหนู
สบายสบ
ใช
สบายส่บาย
าย
สบายสบายอบอุ่น
ใช่ไหมเออ
ใช่ใช
สวยงามความ
อืม
่
สุขของกะทิอะไรอย่าง
เอ
ค่ะ
นี้
อ
เราแบบรู้สึกแบบเป็นต้องมันเป็นงานเขียนที่แบบจะแบบยิ้มยิ้ม
อ่า
เออละมุนละมุนอะไร
ละมุน
อบอุ่น
อย่างเงี้ย
ละมุน
อบอุ่นหน่อย
เออเออ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมั้งพี่วานเล่มเนี้ย
นะคะก็เป็นงานเขียนที่เขาเอาเวลา24ชั่วโมง
ค่ะ
มาเล่าเรื่องราวของ8ชีวิต
ใช่
ที่อยู่ในซอยเดียวกัน
เป็น8 ชีวิตที่แตกต่าง
ค่ะ
แตกต่างกัน
ด้วย แล้วก็น่าสนใจทุกชีวิตเลย
ค่ะ
เปิดเรื่องด้วย ซอยอยู่สบาย
ค่ะ
ซึ่งในซอยอ่ะก็เป็นซอยธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันก็มีแค่ในซอยก็แตกต่างแล้วค่ะพี่วันเพราะว่ามันเป็นซอยที่มีรอยต่อ
ค่ะ
<laughs> คือครึ่งแรกเนี่ยเป็นแบบว่า
ปูนซีเมนต์ <laughs> ชอบ
ลาด ถนนสวยงาม
ค่ะ
พอหลังจากนั้นไปเนี่ยเอา
ก็เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ย
ซีเมนต์หลุดพอดีเหรอหมดพอดี
เออ
ซื้อมาซีเมนต์ไม่พอหรือยังไง
งบประมาณหมด
มีแค่นั้นมันก็เลยให้เกิดความแตกต่างระหว่าง
ค่ะ
ครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนาะ
จริงๆก็มีนะแบบเนี้ย <laughs>
มีเยอะใช่ไหมมี
มี
ใช่
เยอะใช่ไหมซอยแบบนี้น่าจะ
เยอะ
ใช่ใช่
มีเยอะ
เอ็นนี่พูดถึงซอยที่ทำงานเราหรือเปล่า
ไม่หมายถึง ที่ต่างจังหวัดก็มีคือมันจะมีแบบ
<laughs> อ๋อ
ปูไปถึงบ้านหน้าบ้านใครสักคนหนึ่งหลังจากนั้นก็แบบอ่ะเป็นถนน
ค่ะ
ลูกลังไป
ดินแดง ลูกรังละอะไรเงี้ย
ซีเมนต์หมดพอดี
ใช่
เห็นไหมดีนะดึงไปต่างจังหวัด
ใช่ใช่ใช่ต่างจังหวัด
ซึ่งก็มีเยอะจริงๆกันแหละ
ใช่ๆๆ
นะ
นั่นแหละมันก็เลยทำให้เห็นความแตกต่างเพราะว่าครึ่งแรกที่มันเป็นถนนซีเมนต์เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นบ้านที่แบบมีฐานะหรูหราหน่อยนึงแต่ว่าพอตัดไปที่ภาพ
อื มๆๆ
ถนนที่เป็นลูกรัง
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบ ความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างที่จะพอ
ขัดสนดูแบบ
อืม
ไม่ค่อยจะมีอะไรก็ยากจนกันไปคือมันมีหลายครอบครัวที่อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ทั้ง8ชีวิตเนี่ยก็เป็นแบบนั้นแหละ
อืม
อืม
เปิดฉากมาก็แบบเล่าตัวละครทีละตัวเลยเนาะ
ใช่
อืม
คุณงามพรรณเลือกที่จะเล่าทีละตัวเลย
ๆ
ค่ะอ่ะ
คือ
มาติดตามคือเป็นเรื่องของ8 ชีวิตเพราะฉะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นั้นนะคะก็จะแบ่งเป็นตอนๆซึ่งอ่านง่ายมาก
ใช่
ค่ะ
ใช่
ทำให้เห็นถึงความหลากหลายของวงจรชีวิตนะคะที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือลุงสุขกับป้าแสงเป็นคู่ประหลาดในสายตาชาวบ้าน
อืม
นะ
คือลุงสุขกับป้าแสงเนี่ยเขาก็จะเดินออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนก็แบบต้องประคองกันมาเดิน
เออ
เออ
ออกมาแบบในซอยคือพอเดินออกมาทุกคนก็จะเป็นเหมือนเป็นเป้าสายตาของทุกคนเนาะ
เขา
ค่ะ
เออเพราะเขาไม่สุงสิงกับใครไงเขาก็อยู่ของเขา
เขาอยู่บ้านในสุดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นบ้านที่แตกต่างจากคนอื่นด้วยนะ
เออๆ
ก็ดูจะเป็นคนมีเงินไง
อืม
แต่ว่าก็นี่แหละอันนี้คือความเป็นชุมชนไง
ค่ะ
พออะไรที่แบบมีความแปลกแตกต่างอ่ะก็จะแบบเหมือนโดนสายตาเหมือนโดนสายตาแบบ
ถูกจับจ้อง <chuckles> เออๆๆ
มองมาเหมือนแบบพยายามจะหาคำตอบซึ่งก็ไม่เข้าใจจะมายุ่งอะไรนักหนา
<laughs> ถูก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 
กับชีวิตเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเอ๊ะตกลงนี่เขาเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
ค่ะๆ อื มๆๆ
เออ
หรือเขาเป็นพี่น้องกัน
อืมๆๆ คืออยากรู้ความ
เออ
หรือเขาเป็น
สัมพันธ์ไงเอ
เออ
เขาเป็นใครเขาเป็นใครเอ๊ะทำไม
อทำไมแบบจะว่าพี่น้องก็ไม่ใช่จะว่าคู่รักก็ไม่เชิง
ใช่
ก็
เออ
เขาเป็นใครกันนะแล้วทำไมไปอยู่ตั้งข้างในสุดเลยบ้านเขาก็ดูดีทำไมมาอยู่ข้างในล่ะเออ
เออ อ้าวยังไงๆอะไรแบบนี้
เออ
ถ้าเป็นเราเลยเดินเข้าไปถามเลยนะ <laughs>
แต่ว่า เหมือนกับว่าคือสุดท้าย
ค่ะ
เนี่ยในบทนี้เขาก็จะมาเหมือนขมวด
อืม
ปมเอาไว้เนาะว่าเนี่ยลุงป้าเนี่ยก็จะเดินจูงกันไปแบบเนี้ยทุกวันจันทร์แรกของ
ค่ะๆ
อ
เดือน
อืืม
ซึ่งเราก็รู้เลยแหละว่าเหมือนแบบว่าเขาคงจะต้องพากันไปเหมือนอาจจะไปหาหมอหรือไปรับ
ม ใช
อืมๆๆค่ะ
สวัสดิการอะไรสักอ่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นภาพที่สวยงามเนาะยิ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลรัฐบาลเงี้ยแล้วแบบ
จริง
ค่ะ
เห็นคนแก่เนาะพากันมาหามดหาหมอ
อืม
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 คือเป็นการประคับประคองกันอะใน
ใช
ค่ะ
ช่วงวาระสุดท้ายของชีวิต
่ก็ดูน่ารักดีนะ
อื
ใช่ไหม
มๆๆ
อืม
นี่อ่าน <laughs> ขอนอกเรื่องนิดนึง <laughs> คืออ่านหนังสืออันนี้เสร็จอะแล้ววันที่อ่านเนี่ยมันมีข่าวเรื่องแบบ คุณตาคุณยายที่จูงมือกันข้ามถนนอะ
ข้ามถนน
ค่ะ
แล้วโดนรถชนตายทั้งคู่อะ
อืม อืมอืม
โอ๊ย
คือแบบโอ๊ยอ่านแล้วแบบสะเทือนใจเนาะ
เออเศร้า
อันนี้ไม่ควรเนาะอืม
อ่ะเศร้า
แต่ว่านี่แหละอันนี้มันคือ ชีวิตที่
ชีวิต
ชีวิต
จะต้องเ
อืม
จริงอะเนาะ
กิดขึ้นเยอะขึ้น
จริง
ใน
ค่ะ
จริง
สังคมไทยด้วยเนาะเพราะเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
อืม ใช
ใช
แล้วเราก็จะ
่
่
เห็นคนแก่ที่แบบ ไม่อยากใช้คำว่าถูกทอดทิ้งหรอกแต่เขาก็
อืม
ค่ะ
คือเขาต้องอยู่กันตาม
อยู่
อื
ลำพังกันเยอะ
ลำพังใช่ใช่
มๆๆ
ขึ้นนะคะอ่ะเรื่องที่สองค่ะถึงไม่มีกูก็ไม่เคยขอใครกิน
เออ อ่
นี
เห็นไหม
ลุง
เนี่ย
เออ
ต่อ
แค่เปิดเรื่อง
มีเยอะนะเนี่ยเออ
มาเราก็รู้สึกโอ้โหคุณงามพรรณดูฉีก
เออ เออ
ดูสิ
เออแต่
<laughs>
ดูมีชีวิตอีกแบบหนึ่ง
คุณงาม เออแต่คุณงามพันธุ์เหมือนรู้นะว่ามีคนแบบนี้จริงๆใน
เออ ค่ะ
เออ
โลกใบนี้ในสังคมไทยเออแล้วเยอะด้วยนะ
<chuckles> มีสิมีเออ ลุงต่อใช่ไหมเรื่องนี้เรื่องลุงต่อลุง
เออ
อ่าฮะ
ต่อ ลุงต่อที่จริงๆไม่ได้ชื่อต่อ
อืม
ลุงต่อชื่อเก่ง
ใช่
อืม
แต่ที่เรียกลุงต่อเพราะลุงต่ออยู่ระหว่างรอยต่อ <laughs>
ของไอ้ปูน <chuckles> ใช่
เออชอบ
ก็ช่างคิดเนาะ
เออบ้านแกก็นะเนาะ
เออ
ไปอยู่ตรงนั้นพอดีสูงๆต่ำๆ
เออ
อืม
ลุงก็จะชอบมานั่งอยู่หน้าบ้านประจำ
ค่ะ
และที่สำคัญคือเวลาลุงเห็นป้าลุงสุกกับป้าแสงป้า
เออ
อ่าฮะ
แหวงเลยป้าแสงเนาะ
เออเออ
เออ
เดินผ่านมาเนี่ย
แกจะสงบเนาะเออ
ก็จะมีปฏิกิริยาแปลกๆลุงต่อผู้ไม่เคยกลัวใครแต่
อืม
อ่าฮะ
อืม
ว่าแบบก้มหัวให้ทั้งสองคนนี้
ใช่คือดูท่าทางแบบเคารพนบ
เออ
เอ
น้อมอะไรเงี้ย
จริงแล้วมันเหมือนมีความลับ
อ ใช
เอ
เก็บเอา
่ใช่
อ
ไว้
เออนี่แหละนี่แหละเออน่า
อืม
นะ
สนใจ
ก็เป็นการผูกเรื่องที่แบบค่อยๆชวนให้เราติดตามเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่มาของตัวละครไปเรื่อยๆนะคะเรื่องที่3ก็คือมอมแมม
เอ
วิ่งมา
โอ้
อ
ที่ศาลเจ้าทุกเช้าอันนี้นุนี่อ่าน
นี่ขวัญใจนุเลย
อันนี้หนู
ไปแล้วอ่าน
<laughs> ใช่
ชอบ
นึกถึงนุเลยนะ
ใช่หนูชอบเลยหนูชอบ
จริง
เออ
เลย
อ่านไปแล้วนึกถึงนุเลย
คือหนึ่งในแปดตัวละครเนี่ย หนูคิดถึงหมอมแมมคนแรกเลย <laughs> จริง
<laughs>
แล้วทำไมหมาต้องเป็นชื่อมอมแมมไม่ก็มอม
เออ
ๆไม่อาจจะบุคลิกภายนอกเขา
สภาพ
บุคลิกโอ้โห
ไงเออ
โอ้ใช้
เรียกว่า
ตอน
คำว่า
สภาพเหอะ
ใช่
บุคลิกเหรอ
บุคลิก
ใช่
เรากำลังใช้คำว่าสภาพไงแต่อันนี้บอกบุคลิกอ่ะ
ใช้ โอ้ใช้คำสูงมากบุคลิก
อย่า อย่าว่าน้องหมาแบบนั้นเออน้องอาจจะ
เรียกว่าสภาพไหมสภาพ
เออ
ไม่ถ้าสภาพมันจะเห็นภาพไง
เออเออ
ใช่ คือตัวเขาก็จะมอมแมมตามชื่อเขานั่นแหละ
เออ เออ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  ตามร่างกายเขาที่เขา
เออ
เออคือก็จะมอมแมมไม่สะอาดอะไรเงี้ยเพราะว่า
ไปประสบมานะเออ อืมอืม
อ่านแล้วสงสารเนาะ
ใช่ไหม
เออน้องเป็นหมาจรไง
หมา
เออ
เออนั่นแหละ
จรแล้วคือต้องมารอเจ้านายอ่ะโดยที่ไม่รู้ว่าเจ้านายตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
อืมอืม อืม คงไม่กลับมาแล้ว
ใช่
ใช
อะไรอย่างเงี้ยเออ
่ นะก็คือเขาก็ต้องอยู่
เออ
ค่ะ
โดย
ตัวเดียว
ลำพัง
ใช่
แม้จะไม่ได้อยู่ลำปาง
อืม
ใช
ก็ต้องอ่ยู่ลำพัง
อายุ
เกี่ยวไหม
อะไรอ่ะ <laughs>
ไม่แต่ว่า ไอสภาพที่ผู้เขียนเขาบรรยายเนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยว่าคือ
ค่ะ
อืม
หมาจรอ่ะ
อืม
ค่ะ
มันต้องอยู่รอดอ่ะ
ใช
อืมอืม
แล้วมันต้อง
่
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของมันน่ะ
ใช
จริง
เนาะ
่
เราก็จะได้เห็นเลยว่าไอ้ท่ามกลางแบบความอยู่ยากเนาะของคนที่รายได้ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่เราจะเห็นว่าคนที่เขาไม่มีเงินน่ะแต่เขาก็แบ่งปันได้อ่ะแล้วเราจะ
ค่ะ อืม
จริง
เห็นเยอะมากคนที่แบบให้ข้าวให้น้ำหมาจรจัดอ่ะ
เออ
จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินอะไรเลยนะ
ใช่ๆก็หาเช้ากินค่ำ
ถูกถูก จร
หาเช้ากินค่ำ
เปิดเอ
ิง
เหมือนกัน
อๆๆ
แต่ก็อดไม่ได้ไงที่จะเห็น
ใช่
เออ
แบบไอ้เจ้ามอมแมมมัน
ๆมันนั่งตาแป๋วมองอย่างเงี้ยนะอืมๆๆ
เออไม่ได้ก็กินด้วยกันนี่แหละเอาแบ่งกันไป
ก็เหมือนกับว่าเขารู้ว่าความหิวมัน
เออ
อืมใช
ทรมานยังไงอ่ะ
ๆอืม
่ใช่ใช่
เขาก็จะแบ่งปันเนาะ
จริงค่ะ
เออ
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็คือิแบบ
จร ง
อืมๆๆ
แบ่งๆกันได้
เอ
ค่ะ
นะคะเรื่องที่สี่ก็คือมีนาเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ในสายตาคนในซอย
อ อือหื
อื
อุ้ยอันนี้เหมือนอ่านไปแล้วก็เอ๊ะฉันหรือเปล่า
ม อืม
เออมีนาเลยเหรอ
<laughs> ฉันก็เป็นลูกเป็ดขี้เหร่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่มีนาเขาก็อย่างที่บอกแหละว่า
เออโเป็นพริตตี้เลยนะมีนา
แต่ก็เป็นพริตตี้ในแบบที่ว่าไม่ได้สวยผิวขาวใสไงใช่ไหมถูก
เออ อืม
อา
ไหมมีนาก็จะเป็นแบบผิวเด็กผิวสี
เออแล้วก็มีเสน่ห์
ที่แบบว่าแต่ว่ามีเสน่ห์ตรงที่รูปร่าง
เออ ทรวดทรงองค์เอวอย่าง
อ่าฮะ
ส่วนทรงองค์เอวอกอึมอะไรเงี้ยมันก็เลยจะ
งี้
อืม
เป็นที่แบบจับจ้องของหนุ่มๆ
ใช่
แล้วก็แบบเนี่ยคนที่บุคลิกแบบเนี้ยเดินผ่านนี่คือไม่เคยสงบสุขเลยนะ
เออจริง
เดินผ่าน เดินผ่านคนในซอยอ่ะ
ค่ะ
ก็จะถูกแซว
จะโดนแซวคือ
แต่นางก็จะไม่รู้ตัว
แบบถ้าบอกก็แค่โดนมอง
อ่
อืม
ถ้าหนักๆก็โดนแซว
า ใช
ค่ะ
ถ้าหนักๆไปกว่านั้นก็มีตอบโต้
่ อ่
เออ
เออ
า
จะเป็นเลเวล
อืมๆ
นะคะแต่ก็ทำให้เห็นมันมีความหลากหลายเนาะ
ค่ะ
อืม
ของคนที่อาศัยอยู่ในซอยนี้แล้วก็จริงๆก็คือแบบพยายามเอาแบบ สถานการณ์ที่มันเป็นยุคสมัยอะ
ใช
ค่ะ
เข้ามาผนวกกับตัวละครด้วยนะคะ
่ เออ
เรื่องที่5ก็คืออยู่เมืองไทยทำอะไรก็สำเร็จถ้ารอได้
นี่
มิเชล
ฝรั่ง
มิเช
ฝรั่งตาม
เอ
ลค่ะ
เข้า
อ ฝรั่งรักเมืองไทยจ้า
ใช่ฝรั่งพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ่า
เออเออ
<laughs> ชอบตรงเนี้ย
ชอบตรงนี้
เออ
เออ
ฝรั่งพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เออจริงๆมันมีจริงๆนะ
เออ
เออ
คือเขาเรียกว่า
ไทยก็ไม่ชัดอังกฤษ
เออ
อืม
ก็ไม่ได้แต่เขาพูดฝรั่งเศสไงเออก็เป็นคน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ฝรั่งเศส
เออ
เพราะว่าคนฝรั่งเศสก็ไม่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่
ใช
เอ่
มันก็เลยลำบากนะ
นางก็เลยพูดไม่ได้ทั้งอังกฤษทั้งไทย
เออ
ใช่ มันก็เลยลำบากไงสื่อสารก็ไม่ได้ ใครจะมาพูดภาษาฝรั่งเศสได้ถูกไหมประเทศไทยน้อยเออ
เออ ถูก
อืม
เออ
แต่นางก็ชอบเมืองไทย นางมาขับรถแท็กซี่เออ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ชอบตรงเนี้ยชอบขับแท็กซี่
อืมหลังจากแบบทดลองหลายๆอย่าง
แต่อ่านไปแล้วกลัวเลยนะเฮ้ยมันขับแท็กซี่จริงเหรอ
เออ <laughs> แล้วเอ้ยได้ใบขับขี่เป็นยังไงวะ
เออนั่นน่ะดิเฮ้ยมันขับแท็กซี่จริงเหรอวะ
น่ากลัว เออตลกอ่ะเออ
นะคะเรื่องที่6ก็คืออาถรรพ์รักแท้น่าจะมีจริง
อ
อื
อืมืป้าแหวง
ม
ม
ป้าแหวง
ค่ะเอออันนี้ก็น่าสงสาร
ป้าแหว ง ป้าแห
อืม
อืมกระเทยไง
วง ใช
ใช่ใช่
่
เออ
อันนี้ก็
ค่ะ
ดูเป็นความรักที่แบบหวังดีจริงๆเนาะเออ
อืมอืมอืมใช่
อืม
แล้วก็มีความเรียกอะไรอ่ะ
มีความเอ็นดูเมตตาเออเออเออ
มีความเอ็นดูเมตตามีความระทึกนิดนึง
ใช
อืม
เออ่มีความแบบว่าเอาตัวเองไป ช่วยคนที่ตัวเองรักเนี่ยเลย
ค่ะ
อืม
แบบว่าไม่ได้คิดถึงเลยนะว่าตัวเองจะเป็นอันตรายขนาดไหน
เออ
ป้าแกก็อายุเยอะแล้วเนาะ
ใช่
อืม
<laughs> ไม่ใช่แบบว่า
<laughs> เจ็บเข่าพี่โบเจ็บเข่าทำไม
เจ็บเข่าเออแบบว่าป้าก็อายุเยอะแล้วอย่างงี้แหมจะมาว่องมาวิ่งป้าก็แหมไม่ไหวเออ
<laughs> เออเออ โอ้ไม่แต่ก็ยอมเนาะเออเพื่อคนที่ตัวเอง
เออ
เพื่อรักเออเพื่อความรัก
รักอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่คือจริงๆป้าจิตใจดีมากเลยนะ
เออ ใช
ใช่ใช่
ใช
เป็นคนที่จิต่ใจดีมาก
อืม
อืม
นะคะแม้ว่าแบบว่าภายนอกเขาอาจจะดูแตกต่างเนาะ
เออ
จากคนอื่นๆอะไรเงี้ย
จริง
อาจจะแต่งตัวแรงไปนิดนึงก็เนาะอืม
เออเออ แต่คนแบบเนี้ย คือ อยู่ยากนะในชุมชนที่แบบจับจ้องมองกันอะ
เออ จริงจริง
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ได้อะก็จะสตรองมากเลยนะ
จริง ใช
เออสตรองแล้วก็เป็นที่พึ่งด้วยนะ
เอ่อ ใช
ใช่คนก็
เออเออ
่
จะรัก
ค่ะ
เออเนาะแต่มันต้องเหมือนแบบผ่านจุดยากอะ
อืม อืม
ค่ะ
มาหลายจุดมาก
ยากมาก เพราะว่าแค่ภาพภายนอกคนก็ตัดสินไปแล้วอะว่า
อืม
อืมอืม
ป้าแหวงเป็นกระเทย
ถูก
ใช
เออ
เออ่
นะคะเรื่องที่7ก็คือคำว่าปลิ้นปล้อนไม่มีอยู่ในพจนานุกรมประจำตัวของสันทัด
โอ้โ
โอ
สัน้ทัดค่ะ
ห
เอ้ย
พระเอกพระเอก
ดูเป็นพระเอกเออ
พระเอก
เอออันนี้ต้องบอกว่าอืม
พระเอกมากเลยจ้าจากคน
เออ
สู้ชีวิต <chuckles> เออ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 
ที่บวชเป็นพระมาตลอดเนาะแล้วก็สึกออกมา
ค่ะ
ก็มาทำงานจับพลัดจับผลูก็ไปเป็นรปภ
อืม
เออนู่นนี่นั่นแบบโอ้ยสู้ชีวิตมากเออ
โอ้ตายแล้ว ชีวิตพระเอกพระเอก <laughs> เขาเรียกว่าพระเอกพระเอกคนยาก
เนาะ
เออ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 
อืม ไม่แต่ว่าก็คือสุดท้ายก็มุ้งมิ้งนะเรื่องเนี้ย
ใช
มุ้งเออ
มุ้
่
มุ้งมิง
งมิ้ง
มุ้งมิงมุ้งมิงแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะ
มี
เอ๊ะมายังไงมายังไง
เอ๊ะ
เป็นความมุ้งมิ้งคือแบบว่าเราชอบแบบวิธีการวางเรื่องของคุณงามพันธ์ด้วยอ่ะมันเหมือนแบบ
<laughs> ค่ะ อืมอืมอืม
มันหลายอรรถรสมากเลย
ใช
ค่ะค่ะ
บางเรื่องเราก็แบบกำลังดราม่ากำลังแบบเศร้าโศกอะไร
่
เออเออ
เงี้ย ก็มีมุมมุ้งมิ้งอ่ะ
จริง
เข้ามา
อืม
ไฟไหม้จะแย่แล้วจะมาโอ้ปิ๊งปังอะไรกันตรงนี้
เอ อ มาขี่มอไซค์แบบเออมีความสุขกันอีก <chuckles>
เห็นไหมแล้วแบบอยากหามอไซค์เลยอ่ะ
อยากซ้อนเหรอ
อยากซ้อนแถวนี้มีนี่
เออ
เออ
ไปหาซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะเรื่องที่8ก็คือเวลาของสมมุติก็เวลาเป็นของสมมุติก็จริงแต่มีอานุภาพทำลายทุกสิ่ง
อ
อื
ื
ดู
ม
ม
ชื่อดูจริงจังนะ
จริงจังจริงจังเออ
ค่ะ
นะคะก็อันนี้เป็นพูดถึงเรื่องของศาลเจ้าเนาะ
อ๋
เออ
ที่อยู่ในชุมชน
อ ใช
เนี่ยบ้านของมอม่แมมอ่าอ่า
ซึ่งมีความขลังมีความขลังอยู่
ซึ่งมอมแมมเขามักจะไปอาศัยอยู่ที่นั่นแต่ว่ามันก็มีคนเฝ้าอยู่คนหนึ่งเนาะ
ใช่ เจ๊สีหรือเปล่า
ใช่เจสซี่ซึ่งเจสซี่เนี่ยสามีก็ตายไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าฮะ
เจสซี่ก็จำเป็นต้องอยู่ศาลเจ้าซึ่งศาลเจ้ามันก็แบบเก่าๆไม่ค่อยมีใครมา
ค่ะ
อืม
ทำอะไรเนาะพออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมันมีคนมาทำพิธีอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาแบบโศกนาฏกรรมอ่ะเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเสียดาย
อืม ใช่ เนาะอืม
นั่นก็คือเรื่องราวของ8ตัวละครนะ
อืม
ค่ะ
คือจริงๆแบบมันเกิน8แหละ
ใช
เออ
แต่เอาเป็นว่า
่
เออเออ
หลักๆคือ8
ใช
ใช
แล้ว
่
่
ก็หลังจากที่เขาปูเรื่องมาให้เราดูนะคะรู้จักกับตัวละครหลักๆทั้ง 8คนแล้วเนี่ยค่ะก็จะเข้าสู่เรื่องราว
เออ
ใช
อ่ืม
ว่า ในช่วง24ชั่วโมงเนี่ยตัวละครทั้ง8มีความเกี่ยวพัน แล้วก็ เรียกว่า มีสถานการณ์อะไรร่วมกัน
ใช่
ค่ะ
ภายในซอยนี้
ตอนแรกคิดว่าแบบว่าจะเป็นแบบคนๆไปนะเห็นอธิบายเป็นคนๆไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่จริงๆ
เออเออเออ ค่ะ
ใช่
แล้วเกี่ยวข้องกันหมดเลยอะมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกันเออ
อืม คิดได้ยังไงเนาะเออเก่งนะอ่า
อืม แม้กระทั่งมอมแมมก็ยังเกี่ยว
ค่ะ
ใช่ใช่
โยงเชื่อม
คืออ่านไปแล้วว่าเหมือนกำลังดูหนังดูละคร
เออ
จร
ใช่ใช
เรื่องหนึ่
ิง
่
งนะ
จริง
มันแบบฉีกไปจากสไตล์งานเขียนหนังสือวรรณกรรมอะไรเงี้ยเนาะ
เออเออ
เออเออ
ก็คือสนุกรูปแบบ
อืม
เหมือนเรานั่งดูละครจริงๆเลยพี่วานเออ
การเขียนสนุกดี จริงๆเหมือนกำลังนั่งดูละครเรื่องหนึ่งเนาะเขาก็จะไล่มาเลยตั้งแต่เวลาเช้าเนาะ7
จริง
โมงเช้า
อืม7 โมงเช้า
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
กับตัวละครที่ไหนอย่างไรในซอยนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ไล่ไปจนครบ 24 ชั่วโมง
อืม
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 ซึ่งมันก็เกี่ยวพันอย่างที่บอกว่าเกี่ยวพันกัน
ค่ะ
อืม
หมดเลยว่าแต่ละคนในช่วงเวลานั้นทำอะไรกันอยู่บ้างมีความเกี่ยวข้องกันยังไงแต่ว่าสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึก
ค่ะ
สะเทือนใจนะ
ค่ะ
คือเรื่องของลุงสุข
อืม
กับป้าแสง
กับป้าแสงอันนี้เด่นเลยเนาะอืม
เด่นดูเหมือนเป็นชูของเล่มนี้ด้วยซ้ำไปเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าทั้งคู่เนี่ย
เคยมีอดีตร่วมกันเนาะเออ
กว่าที่ มีอดีตร่วมกันแล้วกว่าที่จะมาเจอกันมันกลับมาเจอกันในสภาพแบบ
คือคนรักกันอะที่มองว่าเฮ้ยเป็นเขาเรียกความรักต่างชนชั้น
อืม
ต่าง
ที่มองว่ามัน
ค่ะ
ชนชั้น
อาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วอะเออ
ใช่ป้าแสงก็จะแบบฐานะดีดูสูงส่งในขณะที่ลุงสุขเองก็แบบไม่ได้มีฐานะอะไร
เออ ค่ะ
อืม
เงี้ยเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็เลยทำให้แบบทั้งสองคนห่างกันต้องจำใจต้องแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันห่างกันไปแล้วห่างกันไปนานมากเลยนะ
ค่ะ เออ
อ่า
จนกระทั่ง ได้มาเจอกัน
นั่นแหละ ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะอืม่
ไม่สมบูรณ์ใช
ซึ่งเรื่องของคุณลุงคุณป้าเนาะทั้งลุงวิทย์กับป้าแสงอ่ะก็คือมาเล่าแบบเข้มข้นในเวลาเที่ยงคืน
อืม
ค่ะ
อืม
ของหนังสือเล่มนี้
ใช
ใช่ไหมคือแบบ
อืม
่
ว่าเรื่องราวมันดำเนินไปดำเนินไปในแต่ละเวลาแล้วก็เรื่องของคนทั้งคู่อ่ะมันก็จะมาแบบจุดพีคอ่ะก็คือตอนเที่ยงคืน
ค่ะ
ใช
ในห่นึ่งวันนี้นะคะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาเที่ยงคืนก็คือ เขาเล่าย้อนไป
ใช่
ในสมัยที่ทั้งคู่อ่ะยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกัน
อ
ค่ะ
แล้วก็เขียนจดหมาย
า อืม
อืม
เขียนจดหมายรักถึงกันอ่ะ
ค่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วแบบภาษาคนสมัยก่อนอ่ะ
สวยนะด้วยความที่เขาต้องเขียนจดหมายไงเออ
เออ วิทย์คะ
อื
<chuckles>
ม
<laughs> วิทย์คะแสงเขียนจดหมายฉบับนี้อย่างรีบร้อนเต็มทีแสงมีเรื่องมากมายที่จะบอกวิทย์แต่ไม่มีเวลามากและไม่รู้เลยจริงๆว่าควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนเสียงเหมือนละครวิทยุสมัยก่อนไหมอารมณ์มันประมาณนั้นน่ะ
<laughs>
ค่ะ
ใช่ๆๆ
นะคือ วิทย์เนี่ยคือลุงสุขวิทย์
ลุงสุขวิทย์นะ
ค่ะ
หรือว่าลุงสุขนั่นแหละนะคะดูสิชื่อจริงวิทย์ค่ะ
ลุงสุขนี่แหละอา <laughs>
<laughs> นะคะแล้วก็คือแบบเล่าเท้าความไปว่าตั้งแต่แบบตอนที่เริ่มพบกันตอนรักกัน่
ใช
เนาะแล้วเนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบที่มาของเรื่องราวคนทั้งคู่เลย
เออ ใช
ค่ะ
ว่าต้องฝ่าฟันความผิดหวังความอุปสรรค
่ อืม
ของรักแท้ยังไงบ้างใช่ไหมคะมันเหมือนแบบนวนิยายสมัยก่อนอะ
อืม ใช่
ค่ะ
เออ
ๆแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือกลับมาในตอนที่คือได้กลับมาอยู่ด้วยกันในตอนที่ป้าแสงเองเนี่ย
ค่ะ
จำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ
จำอะไรไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์แล้ว
อืม
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องมาอยู่ดูแลกัน
อะค่ะ เออ
ซึ่งเป็นการดูแลกันที่แบบว่า <tsk> ต้องบอกว่าลุงสุขเป็นผู้ชายที่ดีมากจริงๆนะ
อืม
อืม
เนาะมาอยู่ดูแลโดยที่แบบ
เออก็ดูแลไม่ได้เป็นญาติอะไรกันเออ
ป้าจำไม่ได้ อะ แล้วป้าก็จำอะไรไม่ได้เลย
เออ
ค่ะ
มันเป็นความ อึดอัดเหมือนกันเนาะ
ถ
อ่า
เพูราะว่าลุงสุขเองต้องเป็นคนบอกเสมอว่าลุงสุขชื่ออะไร
ก ค่ะ
ลุงสุขเป็นใครอะไรเงี้ยคือต้องบอกทุกครั้งอ่ะมันก็เป็น
ค่ะ
อืม
แสดงว่าเป็นความรักแบบรักแบบไม
บริสุทธิ์มากเอาจริงอะค่ะ
่หวังอะไรเลยอ่ะเออ
แต่ว่าก็มีจดหมายฉบับนี้แหละที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่ลุงเขาเก็บเอาไว้เนาะแล้วก็เป็นเหมือนสิ่งที่ตอกย้ำความรักแท้ของ
นะคะ
อื
ตัวเองว่ายังไงก็คือจะไม่ทอดทิ้งผู้หญิงที่เขารักอ่ะ
ม อืม
แล้วก็แบบโอ้ยยังมีอีกไหม คนแบบนี้
<laughs> มีไหมแบบลุงสุข <laughs> เออ
เออจะมีอยู่ไหม
ก็น่าจะมีแหละแต่แค่เราไม่เจอ <laughs> เนาะ
นะคะ <laughs> ก็น่าจะมีแต่เขาไม่ใช่ของเรา
ใช่ใช่
เออ เออเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ชอบแล้วก็ประทับใจแต่ว่าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันอืม
นะคะ ค่ะ อ่า นะคะมีตรงไหนอีกของนุกับโบมีซีนไหนที่แบบว่าชอบสุดไหมในเวลา24ชั่วโมงของตัวละคร
ถามว่าชอบชอบไหมคือก็ชอบป้าแหวงด้วย
เออ
<laughs> ที่ต้องวิ่งต้องแบบแผนซ้อนแผนกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีเอออันเนี้ยอันนี้ก็จะออกแนวฮาๆแต่นุก็อย่างที่บอกนุผูกพันกับมอมแมมไง
เออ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  เออ อ่
อ่ะฮะ
นุจะชอบมอมแมมกับลุงต่อคือมัน
า
อืม
มีความเป็นชีวิตจริงมากคือคนที่แบบอ่ะให้ข้าวให้น้ำมันก็ได้คือเห็นแล้วสงสารทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีอะไรเงี้ยคือมันมีคนแบบนี้ในชีวิตจริงจริงอ่ะเหมือนทิ้งไม่ลง
เออ จริง
ใช
อ่ะก็ต้องแบบเอาศาลเจ้าก็ถูกเผา
่
อืมอืม
มอมแมมมันไปอยู่ตรงนั้นไงก็ต้องแบบพากันก็
ไม่มีที่อยู่เออ
เออก็ต้องกระเตงมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แกก็มาอยู่กับฉันแล้วกันมันไม่ค่อยมีอะไรกินหรอกแต่ก็มาเถอะเออ
เออเออ
อืม
มาอยู่ด้วยกัน
เออ ก็อดอดไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออเออนั่นแหละชอบชอบชอบอืม
ตามประสากันไปนะอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบเออเออ แต่ก็ชอบอีกซีนหนึ่งพี่หวาน
อืม
ซีนที่มีนากระโดด <laughs> กระโดดซ้อนรถนี่แหละเออ <laughs> ชอบซีนนั่นแหละคือแบบว่าเหมือนกับว่า
เออ
มันเป็นตาอยู่อ่ะคืออีนี่กำลังจีบจีบอยู่อยู่อีนี่ก็กระโดดขึ้นไปบนรถของคันนั้นอ่ะของสันทัดอ่ะเออเหมือนเอาตาอยู่เอาพุงเพียวๆไปกินอะไรเงี้ยเออชอบชอบ
<laughs> เออ เออ ก็สันทัดอ่ะ ก็สันทัดอ่ะ <laughs> สันทัดก็มีความสันทัดไง
เออชอบชอบเออนะเออจริงๆมันมีความสนุกสนานอยู่ในนั้นเยอะเหมือนกันนะคะ
เออ อืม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 
เออ
เออ
นะคะก็แนะนำค่ะสำหรับงานเขียนเล่มนี้นะคะนวนิยายที่อ่านไปแล้วก็หลายอารมณ์มากอบอุ่นหัวใจเศร้า
ค่ะ
อืม
สะเทือนใจ
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าทุกชีวิตมันต้อง ไปต่อแต่
ค่ะ
ใช่
จะไปต่อยังไงก็ต้องแล้วแต่โชคชะตาเนาะแล้วก็แล้วแต่
ค่ะ
ตัวตนของคนคนนั้นด้วยว่าจะพาตัวเองไปในทิศทางไหนอย่างไรนะคะก็เป็นเรื่องที่คุณงามพรรณ
อืม
เวชชาชีวะนะคะถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครเอาไว้ในงานเขียนที่ชื่อว่า824ค่ะอันนี้ไม่ใช่แบบบอกเลขงวดหน้าหรืออะไรนะคะเป็นเรื่องของ24ชั่วโมง8ชีวิตค่ะที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก
ค่ะ
<laughs> เออ
<laughs> ฝากไว้ค่ะสำหรับอ่านเล่นเป็นเรื่องใน EP นี้ซึ่งต้องเรียนคุณผู้ฟังด้วยนะคะว่าจะเป็น EP สุดท้ายของพี่วันแล้วนะคะในอ่านเล่นเป็นเรื่องแล้วก็เดี๋ยว
อืม
EP ต่อๆไปนะคะก็ติดตามคุณอลิสลาแล้วก็คุณ
นฤปานมา
นุนิ นะคะในอ่านเล่นเป็นเรื่องกันต่อนะคะขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่นเป็นเรื่องมาโดยตลอดนะคะวันนี้เรา3คนไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง คู่หู พอดแคสต์